สวัสดีครับ พี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยทั่วฟ้าเมืองไทย วันนี้ ก็พบกันเหมือนเคยพบกันเหมือนเดิม และจะพบกันทุกวัน ในเวทีไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย คำว่าเวทีไทยไม่ทนนี้ เราก็จะรวม พี่น้องประชาชนคนที่ไม่ทนกับพลเอกประยุทธ์ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ มันไม่เหมาะและก็ไม่ควรที่จะอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกแล้ว มันถึงได้เกิดเวทีไทยไม่ทน ก็รวมกันทุกสีรวมกันทุกกลิ่นรวมกันทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสีไหนกลิ่นไหนเสื้อสีอะไร เรามีแนวคิดรวมกัน ว่าจะต้องมาไล่พลเอกประยุทธ์7 ปีมันนานเกินไปแล้วสำหรับการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ เมื่อเช้าเราก็ได้เดินทางไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อ ยื่นหนังสือให้ลาออก ผบ.ตร.ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในฐานะสวสมาชิกวุฒิสภา ต้องลาออก ไม่ต้องเป็นนั่งร้านค้ำยันให้กับพลเอกประยุทธ์อีกต่อไป เราไปมาหลายที่ เราไปมาหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นทบ.ไม่ว่าจะเป็น พรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ เราไปมาหมด เราก็ยื่นหนังสือ อย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์ลาให้ลาออกจากการร่วมรัฐบาล ส่วนจะลาออกหรือไม่ลาออก ก็ช่างหัวมัน แต่เราจะยื่นหนังสือไปแล้ว ต้องลาออก ยื่นไปที่ภูมิใจไทยมันจะลาออกหรือไม่ลาออกก็ช่างหัวมัน แล้วไปที่ผบ.ทบ.ผู้นำเหล่าทัพทั้งหลาย ลาออกหรือไม่ลาออกก็ช่างหัวมัน ไปที่ผบ.ตร.วันนี้ จะลาออกหรือไม่ลาออกก็ช่างหัวมัน แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ลาออกแล้วได้อะไรไม่ลาออกมันจะได้อะไร ตอบได้ชัดเจนเลยไม่ลาออก คนเขาก็แช่งสิครับ ผมก็ด่า ประเทศไทยคนไทยทั้งประเทศเขาด่า ว่าคุณเป็นนั่งร้านให้กับพลเอกประยุทธ์ จริงอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่รับเงินดงเงินเดือนก็สุดแท้ ก็ช่างหัวอีกแหละ มาบอกว่าผมไม่ได้รับเงินเดือน แต่ผมได้โดยตำแหน่ง พูดนะพูดได้ แต่กำลัง ขัดหูขัดตาชาวบ้านประชาชนผู้เสียภาษี แทนที่จะคุณไปทำดำรงตำแหน่งและทำงานในหน้าที่ของคุณ มันนั่ง เป็นนั่งร้านยกมือให้คำพลเอกประยุทธ์ไม่เฉพาะพวกคุณผู้นำเหล่าทัพนะ ไอ้สวปัญญาอ่อนคนแก่เฒ่าชะแรแก่ชรา ไอ้พวกสมองหมาปัญญาควายทั้งหลายนั่นแหละครับ ไอ้เหล้าหมดอายุทั้งหลาย แก่แล้วไปนั่งกินเงินเดือนรับเงินเดือน ในฐานะวุฒิสมาชิก คนเขาพูด ไม่จะพูดแต่ผม ว่าพวกคุณน่ะไปเป็นนางร้านในพลเอกประยุทธ์ยกมือ กินเงินเดือนไร้ประโยชน์ไอ้ทุเรศ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เห็นมีใครเขาชมสวเลย จริงๆก็ก่อนเนี่ยสวสมาชิกวุฒิสภานี่นะครับ มีหน้าที่ กลั่นกรองกฎหมายเขาเรียกว่าสภาบน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเรียกสภาล่าง ทีนี้สภาบนนี่นอกจากพิจารณากฎหมายตามใบสั่งแล้ว ก็ มีหน้าที่ยกมือให้พลเอกประยุทธ์ เดือนละแสนกว่านี่คุณมีประโยชน์แค่นี้เหรอ คุณมีประโยชน์แค่นี้เหรอพวกสว ถ้าเป็นผมแล้วผมลาออกไปหมดแล้วล่ะ เขาแช่งทุกวันด่าทุกวัน เวลานี้พลเอกประยุทธ์นี่นะผมจะบอกให้นะพี่น้องประชาชนคนไทยฟังไว้นะครับ ชะตาชีวิตพลเอกประยุทธ์นับวันจะตกต่ำลงทุกที กำลังจะหมดบุญ กำลังจะหมดวาสนา กำลังจะหมดอำนาจ เหมือนหมานะครับ เหมือนหมาพอเริ่มเป็นขี้เลื้อนเห็บมันจะกระโดดหนี ตอนนี้ประยุทธ์จันทร์โอชากำลังจะเปรียบเสมือนแล้วใกล้กับเหมือนหมาที่เห็บกำลังจะกระโดดหนี ฉะนั้นใครจะโดดหนีก่อนก็รีบกระโดดซะนะครับ ดูไม่ดูโง่เฮงมั่งเหรอ ไม่ดูหน้าดูตาพลเอกประยุทธ์มั่งเหรอผมเห็นแล้วน่าสงสาร น่าเวทนา หน้านี่ดำ ขอบตานี่ดำเหมือนผีแพนด้าแล้วอ่ะ สิวนี่เคลอะ นี่แสดงว่าคิดมาก แสดงว่าคิดไม่ตกแล้ว ว่าชะตาชีวิตต่อไปข้างหน้านี่นะจะอยู่ในสถานการณ์ไหน หน้านี่เหี่ยว ตานี่ขอบตานี่ดำไม่มีราศีใดๆเลย ตอนนี้ดูออกเลยว่าชะตาชีวิตกำลังจะจบแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้พวกหมาทั้งหลาย เห็บทั้งหลายที่กำลังก่อรีบกระโดดหนีซะพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยรีบกระโดดหนีโดยพลันเลย ข่าวเวลานี้มาแน่นมากมากเลยครับ ว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภา หนีตาย อ้างพรก.เงินกู้500,000 ล้าน ถ้าไม่ผ่าน ดร.วิษณุบอกมาแล้วว่า ถ้าพรก.เงินกู้ไม่ผ่านสภาก็แปลความว่าต้องยุบสภานี่แสดงว่ากำลังโยนหินถามทาง นี่คุณคิดจะละจะยุบสภาใช่ไหม คุณอย่าทำนะ เราไล่คุณให้คุณลาออก ไม่ให้คุณยุบสภา เขาจะได้เลือกตั้งมาเขาจะได้หานายกคนใหม่เขาไม่อยากเลือกตั้งในชั่วโมงนี้ เพราะถ้าเลือกตั้งถ้าคุณยุบสภานะประยุทธ์ยุบสภานะมันต้องเลือกตั้งใหม่ พอเลือกตั้งใหม่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ60อันเดิม ก็เหมือนเดิมมาเหมือนเดิม มีบัตรเขย่ง มีวิธีการหยันแยบยนช่อโกงกกต.ก็ของคุณปปช.ก็ของคุณ อะไรอะไรก็ของคุณเจ้าหน้าที่รัฐก็ของคุณ เดี๋ยวคุณก็กลับเข้ามาอีกทั้งที่พวกเราไม่ได้เลือก วัตถุประสงค์ของเวทีนี้ ต้องการให้ประยุทธ์ลาออก ถ้ายุบสภาไปเลือกตั้งใหม่เปลืองงบประมาณไม่รู้จะกี่หมื่นล้าน ในภาวะคับขัน ยากจนข้นแค้นขนาดนี้เราใช้งบประมาณมาเกี่ยวกับรักษา ชาวบ้านเรื่องโควิดกันก่อน คุณลาออกคนเดียวจบครับ แล้วไม่ต้องมาห่วงว่าถ้าประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว คนอื่นเขาจะมาไม่มีคนมาเป็นไง มันมีตั้งหลายวิธีกฎหมายรัฐธรรมนูญมันบอกไว้ตั้งอย่าง ว่าการเลือกนายกเนี่ยไปตามรัฐธรรมนูญคือบัญชีรายชื่อ นายกรัฐมนตรีที่พรรคการเมืองเสนอไว้อันนี้ก็ได้ ถ้ามันมีตั้งหลายคน ถ้าเห็นว่าแต่ละคนในพรรคการเมืองไม่เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังมีมาตรา272อีกล่ะ เอานายกคนนอกมาก็ได้ ที่เห็นว่า พอจะนำพาประเทศไปได้ แต่ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นแก่ตัวหน้าด้าน เอาแต่ได้ ก็ยุบสภา พอยุบสภาก็ต้องไปเลือกตั้งกันใหม่ภายใต้กติกาเดิมก็ได้ แบบเดิมๆมาอีกมันก็จะมีปัญหา ฉะนั้นที่เรามาไล่วันนี้ เราไม่ต้องการให้ยุบสภาแต่ต้องการให้ลาออก เพื่อ จะได้เปลี่ยนตัวนายก มีหลายคนเมื่อคืนดูด็อกเตอร์เสกสถุน ในรายการคมชัดลึก ที่มีพิธีกร สัมภาษณ์ด็อกเตอร์เสกสถุนกับประธานนปช.จตุพรพรหมพันธ์ ผมเห็นด็อกเตอร์เสกสถุนแล้วผมขยะแขยงที่สุดเลย มันคนคนนี้มันหน้าตาเป็นอย่างนี้ มันอยู่ในบ้านเมืองนี้ได้ยังไง เชียร์แบบไม่ลืมหูลืมตาเชียร์แบบชนิดที่ว่า ขอกลัวได้เชียร์ หาขอกูให้ได้เลียเป็นใช้ได้ เวลานี้เนี่ยประยุทธ์คุณนี่หมดสภาพแล้ว โควิดระบาดอย่างหนัก ตายไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วในประเทศไทย ผู้ป่วยสะสมเป็นหมื่น ติดรายวันเป็นพัน แล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณยังแก้ปัญหาไม่ได้ มาโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ไปฉีดวัคซีนไปฉีดวัคซีน ไปลงทะเบียนกันไว้ เสร็จแล้ว ไม่มีวัคซีนให้ชาวบ้านฉีด แล้วคุณทำภาษาอะไรของคุณเนี่ย วัคซีนคิดดูกันแล้วกันนะครับไม่พอฉีด ผมอยู่เมืองนนท์ ถามพรรคพวกที่เมืองนนท์ ลงทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อยนัดหมายเสร็จก็ไม่ได้ไปฉีด ไม่มีวัคซีนเลื่อนไปก่อน เทศบาลนนทบุรี ศาลากลางนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีประกาศให้ไปฉีดวัคซีนปรากฏว่า ไม่มีวัคซีนฉีด คุณบริหารเรื่องนี้ได้อย่างทุเรศที่สุดเลยประยุทธ์คุณรู้ตัวไหม ในฐานะ ประธานสบค ศูนย์บริหารควาย วัคซีนนอกจากไม่มีแล้วที่มีที่เคยฉีดไปแล้วคุณภาพก็โคตรต่ำเลย ฉีดแล้วก็ไปวัดดวงกันเอาเองว่าจะเป็นจะตายจะร้ายจะดี จะเป็นผีหรือจะเป็นคน ซิโนแวค คุณภาพแค่ 50.4% ผมถามและคุณต้องตอบผมให้ได้ วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์ ที่นำเงินภาษีประชาชนไปปรับปรุงโรงงาน เพื่อผลิตวัคซีน ตอนนี้อยู่ไหนครับ โรงงานของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ ที่เอาเงินภาษีราษฎรภาษีประชาชน ไปปรับปรุงโรงงานเพื่อจะผลิตใช้ วัคซีนใช้ในประเทศไทยตอนนี้อยู่ตรงไหน ผมจำเป็นเหลือเกินจะต้องถาม และคุณจะต้องตอบผู้บริหารของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบ คุณต้องมาตอบ คุณบริหารประเทศยังไงถึงไม่มีวัคซีนฉีดเนี่ย คนป่วยทุกวันตายทุกวัน ควรหมู่คุณมัวแต่เล่นแร่แปรธาตุ เรียกร้องรับผลประโยชน์อยู่ใช่หรือไม่ เป็นคำถามนะครับ เออาก็จะฟ้องเออาก็จะฟ้อง ใครพูดถึงหน่อยใครพูดถึงพลเอกประยุทธ์ไม่ดีหน่อย ให้ทีมกฎหมายไปไล่ฟ้องโคตรพ่อโคตรแม่มึงเที่ยวฟ้องเขา นี่แสดงว่าคุณไม่มีสปิริตเลยในฐานะผู้นำเลยนี่ว่า ภาษาลูกทุ่งภาษาตลกไปพบผมก็เรียกว่าใจยังกระจิ๋มมด พี่วีระสมความคิดบอกว่าเจ๋งเคยเห็นเลยที่คุณพูดนะ ผมไม่เคยเห็น แต่เขาเปรียบเทียบกัน ไฟเซอร์นี่นะคุณภาพสูง 95% ทำไมมึงไม่สั่งเข้ามาวะ มัวแต่ เรียกร้องผลประโยชน์ ตัวแทน พยายามติดต่อ รัฐบาล ว่าจะเอาไฟเซอร์เข้ามาโมเดอร์นาเข้ามาสปุตนิกเข้ามาซิโนฟาร์มเข้ามา ก็ทำไม่ได้ เพราะมึงกีดกันไงเอาแต่ซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาไง เพราะพวกนี้ มันมีใครเป็นหุ้นส่วนอยู่ล่ะ ถ้าไม่ใช่นายทุน ผูกขาดในประเทศไทยนี้เป็นผู้ จัดการ อยู่เบื้องหลัง ประเทศไทยมาถึงได้อยู่แบบนี้ไง เนี่ยนะ ถ้ามีไฟเซอร์เข้ามาปล่อยให้โรงพยาบาลเอกชนสั่งนำเข้ามา และต่างคนต่างฉีด เป็นการช่วยรัฐบาลด้วย เวลานี้คนไทยก็ได้ฉีดกันครบแล้วล่ะ เพราะว่าไวรัส โควิดตัวนี้มันเข้ามาตั้งแต่ปี 63 ถ้าเรามีวัคซีนที่เพียงพอมีเวลาเตรียมการอย่างเพียงพอด้วยเสียด้วยซ้ำ แต่ไม่สามารถที่จะเอาวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนได้ผมก็อยากจะถามว่าคนไทยมันทนได้ยังไงกับไอ้ประยุทธ์วะ มันทนได้ยังไงเนี่ย เพราะฉะนั้นพี่น้องเอ้ย เราอย่าอยู่กันเลยเรามาช่วยกันไล่พลเอกประยุทธ์เถอะ ไอ้ไทยเฉยทั้งหลายไทยบันเทิงทั้งหลายไทยไม่รู้ร้อนไทยไม่รู้หนาว ไทยที่ว่าอยู่บ้าน กูก็ต้องช่วยเหลือตัวเองกูก็ทำมาค้าขายตัวเองใครจะเป็นนายกหรือใครไม่เป็นนายกกูก็อยู่ของกูอย่างเงี้ยคิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องมาช่วยกันไล่พลเอกประยุทธ์และเปลี่ยนตัวนายกเสีย คิดดูนะครับ ถ้าเราได้ฉีดวัคซีนกันหมดทั้งประเทศแล้วเนี่ย เราก็ไม่ลำบากกันขนาดนี้สามารถที่จะประกอบธุรกิจการค้าเดินไปได้ พรรคพวกผมขายข้าวต้ม อยู่ที่ประชานิเวศ ร้านข้าวต้มโต้รุ่งนะครับ เขาต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนธนาคาร ลูกต้องเรียน ทุกวันนี้ร้านข้าวต้มปิด3 ทุ่ม 5 ทุ่ม ผมไปกัน4 คนอยากจะไปกินข้าวต้ม ต้องนั่งกันคนละโต๊ะ สั่งกลับคนละอย่างอ้าวนี่ผักบุ้งไฟแดง นี่คะน้าหมูกรอบ ใครอยากกิน ยำตกลงนี่กูไปกัน4 คนนะต้องนั่ง4 โต๊ะเหรอเนี่ย คิดที่สมองคิดเวลาประยุทธ์จะพูดกับนักข่าวคิดสิคิดสิคิดเหมือนผมนี่คิดสมองเพราะฉะนั้นกูก็พูดกับมึงมั่งมึงคิดสิมึงคิดบ้างสิไอ้ประยุทธ์ พี่น้อง ออกกันมาเลยครับ ช่วยกันไล่พลเอกประยุทธ์ ต้องปิดจ็อบปิดเกมภายในเดือนมิถุนายนนี้ให้ได้ อยู่ไปก็ไร้ค่า อยู่ไปก็ไม่มีความหมายชาวบ้านล้านช่องก็เดือดร้อนกันไปทั่วแล้ว บ้านจะถูกยึดกันหมดแล้วรถจะถูกยึดกันหมดแล้ว ตลกบางคนพรรคพวกผมที่เป็นตลก บ้านถูกยึดรถถูกยึดกันไปทีเรียบร้อยแล้วไม่มีงานมา2 ปี ชวนมาพูดเวทีนี้เสือกไม่มากันเอง สมน้ำหน้า เพราะฉะนั้น เวทีไทยไม่ทนแห่งนี้ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ออกตกเหนือใต้ และอีสาน มาช่วยกันครับ ขับไล่พลเอกประยุทธ์ ถ้าท่านคิดว่าท่านทนได้ท่านอยู่บ้าน ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่ทนทนไม่ได้ลำบากเหลือเกินในการทำมาหาประกอบสัมมาชีพ ก็มาช่วยกัน พลเอกประยุทธ์ ถึงเวลา ที่ต้องลาจากแล้ว ประเทศไทย ไม่สมควรให้คุณอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป เวทีไทยไม่ทน ก็จะปราศัยไล่คุณ คุณอย่าคิดนะว่าเราพูดกับกล้องแล้วไม่มีคนไม่สะเทือนซางพวกคุณ ลูกน้องลิวล้อที่กำลังดูการปราศัยอยู่กรุณาไปรายงานนายคุณด้วย ว่าเวทีนี้เอาจริงนะ ไม่ใช่เวทีเล่นๆนะ ไม่ใช่มาเป็นการมาทอล์กโชว์นะ เอาจริงไล่จริง เล่นไล่ไม่ใช่ไล่ธรรมดาไล่แบบตะเพิดด้วย มีคนส่งให้ผม เขาบอกว่า ยุคทักษิณมีรถหรูอยู่บ้านพัก ยุคยิ่งลักษณ์มีทองใส่ยันรูหู แต่ยุคนี้บอกตรงๆแดกยันงู ยุคลุงตู่แพงทุกอย่างเว้นค่าแรง ยุคทักษิณราคาหมูถูกกว่าผัก ยุคยิ่งลักษณ์ราคาผักเท่ากับหมู แต่ยุคนี้ยาบ้าถูกกว่าปลาทู ยุคลุงตู่อยู่หรือตายค่าเท่ากันติดแฮชแท็กประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปขอบพระคุณครับ